หาแบงค์5 บาทไว้บ้างอะไรบ้างอย่าทำเป็นคนรวยใส่ให้มาเลยอ๋อ 2,000 เดี๋ยวได้ซองมาอีก 2,000 ต่อ นั้นเราจะต้องหาวิธีการที่ว่าชีวิตเรา ไม่ใช่เป็นชีวิตที่ให้ใคร มาขูดรีดโดยวิธีการที่อาศัยคำว่าบุญอย่างเดียว ประการต่อมาคือแสวงหาบุญในพุทธศาสนาเท่านั้น คำว่าบุญในศาสนาเช่นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานี่บุญในศาสนาอย่าไปทำนอกเรื่องนอกราว แม้แต่คำว่าทำบุญก็ยากจน เราพบอยู่ไม่ใช่น้อยเลยความยากความจนมาจากชาวพุทธไม่รู้จักฝึกตัวเอง ช่วงหนึ่งเขาใช้เรื่องคำว่า NPL นั้นการทำบุญในศาสนาเป็น NPL มากมายก่ายกองลงทุนแล้วไม่ก่อให้เกิดผลได้อะ ลงทุนไปทำไม อันหยุดกันบ้าง เราชาวพุทธจะต้องมั่นใจนี่เขาเรียกว่า ตริตรองธรรมเอามาถามตัวเองเอามาศึกษาให้ตัวเองรู้กลับบ้านเขาเรียกอุบาสก หรือฆราวาสฆราวาสคือใคร ลองไปตริตรองธรรมเหล่านี้ ไม่รู้ก็ถามผู้รู้ ไม่รู้ก็ถาม Google ก็ได้ปัจจุบันกดเข้าไป <laughs> อากูแกช่วยได้ครับ เราก็เข้าไปหาแล้วก็จะพบว่าอ๋อถ้าพูดคำนี้คำตอบคืออะไร แล้วก็มาฝึกเรา ประการสุดท้าย การบรรลุธรรมคือการเจริญภาวนาหรือฝึกกรรมฐาน ขอให้จำคำไว้สองคำ คำหนึ่งเรียกว่า ภาวนา คำที่สองกรรมฐาน ถ้าใครบอกว่าไปฝึกวิปัสสนาไหม ท่านเตรียมไว้เถอะว่าคนนี้แก มีความ ตั้งใจดีนะแต่ว่าแกไม่รู้หรอก ไปฝึกสมาธิอย่างนี้ก็ไม่ใช่ ฝึกเรื่องการพัฒนาจิตมีสองอย่าง คือภาวนาและกรรมฐาน ภาวนา คือทำสองเรื่องสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา สมถภาวนาทำให้จิตเราสงบ นั้นความสงบของจิต มาด้วยการกำหนดอะไรก็ได้ แต่อย่าไปกำหนดเล่นไพ่ คำว่ากำหนดอะไรก็ได้เนี่ยหมายความว่าเรากำหนดซักผ้าก็ได้กำหนดถูพื้นก็ได้ กำหนด กวาดขยะกำหนดปลูกต้นไม้กำหนดอะไรมีตั้ง40ชนิดในการกำหนดแล้วก็ยังขยายต่อไปอีกมุ่งคือจิตสงบ นั้นเมื่อจิตสงบ วิธีที่เอามาใช้กัน เดินตามพระเจ้าคือกำหนดลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้เรียกว่าอานาปานสติท่านลองเอาไปฝึกไว้ดู แล้วท่านจะพบเลยว่าอ๋อ ความสงบไม่ต้องวิ่งไปที่นั้นที่นี้หรอกมันอยู่ที่เราแล้วอยู่ที่เราแล้ว พอประการที่สองก็คือ วิปัสสนาภาวนา ให้รู้เท่าทันอารมณ์ที่มากระทบ กระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นกายใจเรารู้เท่าทัน เพราะทุกอย่างต้องตกอยู่ในกฎของสามัญลักษณะทั้งสิ้น คือ ไม่เที่ยง สัพเพสังขารานิจจาสัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตา ทั้งหมดมัน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วเราไปถือมันมาทำไมอ่ะ พอเราสลัดได้บ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็ชำนาญ ความชำนาญเหล่านี้ก็กลายมาเป็นคุณสมบัติของชีวิต ชีวิตที่เราได้อาศัยภาวนาสองอย่างก็คือหนึ่งถ้าเราภาวนาให้สงบเราได้ความสุข ถ้าภาวนาให้เกิดรู้เท่าทันอารมณ์เราพ้นทุกข์ ดังนั้นเรา ภาวนาก็เพื่อสองอย่างนี้ หนึ่งก็เพื่อต้องการเรามีความสุข สุขมาจากไหนก็จากจิตที่สงบนัตถิสันติปรังสุขขังสุขคืนยิ่งกว่าความสงบไม่มี ประการที่สองพอเราฝึกไปให้ รู้เท่าทันอารมณ์ที่กระทบ เราก็พ้นทุกข์เพราะทุกข์มันเกิดจากกระทบอะไรแล้วเราไปยึดมัน แต่กระทบแล้วเราไม่เอามายึดไม่เอามาถือเราปล่อยวางวิปัสสนาเกิดเราพ้นทุกข์ทันที ประการที่สองคือกรรมฐาน กรรมฐานแปลว่าฐานอันเป็นที่ตั้งของการ กำหนดรู้หรือที่ตั้งของการทำงาน แต่งานในที่นี้เรางานที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง พัฒนาจิต สองอย่างก็คือ สมถกรรมฐาน ฐานอันเป็นที่ตั้งของสติให้เกิดความสงบ ท่านนั่งเขียนหนังสือ ท่านนั่งอ่านหนังสือ ท่านฝึกให้ท่านเป็นบุคคลสงบไปได้ อย่าเป็นคนที่ลุกลี้ลุกลน ไม่สามารถดูใครท่านดูในหลวง ไปนั่งตรงไหนท่านนั่งยังไงประทับนั่งไง ชั่วโมงก็แล้ว วันก็แล้ว กี่ครั้งเราเห็นไม่เคยที่พบในหลวงว่าเอาพระหัตถ์ขึ้นไป ที่พระเนตรก็ไม่มี ยกไปเกาตรงนั้นก็ไม่มี ท่านสตาร์ไปยังไงอ่ะ นั่นแหละคือ สมาธิ นั่นแหละคือสมถกรรมฐาน อันที่สองถ้ามีอะไรเกิดขึ้นท่านรู้ทัน นั่นคือวิปัสสนากรรมฐาน เราพอมีอะไรยุบยิบยิบที่หน้า มันไม่ทันคันกูคันก่อนแล้ว นั่งไปนั่งมา รูปลักษณ์เดิมเนี่ยถ้าสมมติถ่ายรูปไว้ตั้งแต่เริ่มนะมันไม่อยู่กับที่แล้วอ่ะ เดี๋ยวแอนไปทางนี้เดี๋ยวแอนไปทางโน้นแอนจนหมดทางแล้วพระก็ยังไม่หยุดเทศ ของเราคือเรายังไม่มีกรรมฐาน ไม่ได้คุณภาพของกรรมฐานมาคุ้มครองชีวิต งั้นเราจะบรรลุธรรมเนี่ยก็คือการ ภาวนาและกรรมฐาน ฝึกเราบ่อยๆแล้วก็จะเกิดผลที่สำคัญ นั้นเราจึงควรแก่การได้โอกาสดีๆงามๆในเทศกาลเข้าพรรษา ขอให้ทุกคนได้ไปบำรุงศาสนา ขอให้ทุกคนได้ไป พบคำว่าอุบายบรรลุธรรมอยู่ใกล้เราจริงๆอยากให้ท่านไปนั่งทบทวนไปฟัง เอาเสียงมาก็ได้พาไปนั่งฟังดูโอ้ตกลงบรรลุธรรมมันง่ายๆนี่เนาะ ไม่ใช่เรื่องยากเลยอะ แต่จิตเราวางไว้ผิดก็เลยมันยากทุกเรื่อง อันก็ขอให้ทุกท่านจงได้ ความสงบใจ ในฐานะเป็นผู้ได้บรรลุธรรม ขออำนวยพร ให้ในพรรษานี้เป็นพรรษาบำรุงศาสนาและบรรลุธรรมจงทั่วกันทุกท่านทุกคนเจริญพร แล้วใจนั่ง